สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่ผม XobazJr กับเกม Line Rangers นะครับ ก็ได้รับนะครับ ตอนนี้เป็นตั๋วกาชานะครับสิบใบ แล้วก็เมื่อกี้ผมอัดไปแล้วรอบนึง แต่ว่าแม่ผมดันมีปัญหาเมื่อกี้ ก็เลยพลาดหน้า pop-up เมื่อกี้ไป แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยคือมันแจกตั๋วกาชานะครับ ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันนะ เนี่ยไอตั๋วเนี่ยไอตั๋ว ลุงเนี่ยนะครับสามสิบ หรือเปล่าวะ ไปเช็คก่อนนะครับ เหมือนจะเป็นสามสิบตั๋วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่าเมื่อกี้อ่านไวมาก ผมก็ไม่ได้ ดูด้วยนะครับ อุ้ยถ้าแสงท่านมืดมาว่ะ มีตั๋วพอดีครับ เดี๋ยววันนี้สุ่มให้หมดนะ มีอะไรไม่กักนะฮะ นี่โอ้ขาดอยู่ ไอ้จิบหาย ขาดใบเดียว เพื่ออะไรวะ เอามาเริ่มกันที่ตั๋วธรรมดาก่อนดีกว่านะครับ ว่าเผื่อเผื่อได้ ตัวนี้นะครับ อนุบาลนะ มา โอเคนะครับ มาครั้งแรก รอบแรกสิ ไม่ใช่ครั้งแรก รอบแรกมา ผมสุ่มแค่สองรอบพอนะ เก็บเอาไว้บ้างนะครับ เอ้ยโอ้ยสัตว์ ไปกันต่อฮะ โอเค แค่แค่นี้พอนะ แค่นี้พอ นะครับ เก็บไว้ เก็บไว้บ้าง เอาไว้ เอาไว้แบบดองดองเอาไว้หน่อยนะ ที่จริงก็ไม่ได้เรียกดองแล้วครับ เหลือนิดเดียวเอง โอ้โอ้ my goodness เดี๋ยว มาผิดตัวป่ะเพื่อน มาผิดตัวป่ะ โอ้โห ดันเป็นตัวที่แบบสกัดมันเป็นตัวที่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยได้เรื่องอะ แต่แต่ก็ได้มานะธาตุแสงโอเคอย่างน้อยเป็น ไอ ดี เป็นตัวแรกของ ไอ ดี นะครับที่มีธาตุแสงนะตอนนี้โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปนะครับสุ่มอันนี้กันดีกว่านะครับเผื่อจะได้บอสจะเคกับมูริยางเมื่อไหร่กูจะได้สักไอสองตัวนี้สักทีวะได้ตัวธาตุแสงมานะครับเลิกยามเลิกยามงามเลิกลามยามงามดีอะไรสักอย่างนะครับที่คนไทยเขาเรียกกันนะ ผมว่าคนไทยแหละแต่ผมเอ่อตกไทยนะ คิดตกใจหมดเลย คิดว่าแบบเป็น โอ้โหมาทุกงานนะเพื่อน มาทุกงานเลยอ่ะลูก กดไปสิ โอ้โห ตัวแรกเลยนะครับที่ได้นะครับหน้าตู้เอ้ยตัวที่สองดิ โอ้โหบ๊อบแชมเปี้ยนไอสัตว์โอเค ไปต่อสิ อ๋อตัวดีแต่ต้องเป็นร่างอัลต้านะ โอ้โห โอ้เรียบร้อยนะครับไปต่อฮะ ก็เกลือๆไปครับสามรอบใช่ไหมโอเครอบสองนะครับเมื่อกี้ได้เห็ดพิษละ ตัวดีนะแต่ไม่ดันไม่เป็นร่างอัลต้าเนี่ยดิผมไม่มีกบ ผมจะไปอัพไอ้นี่ก่อนนะครับโคนี่ก่อน โคนี่ที่มันบัฟ ที่ผมไอ้เหี้ยมาอีกแล้ว เฮ้ยโอ้โหคือมันก็เป็นตัวที่ดีนะแต่แบบ โอ้โหไอสัตว์แมวกวักเรียกโชคลาภมาเรียกโชคหรือเปล่าโอ้โหเหี้ยไม่เห็นเรียกเลย <laughs> ไอ้เหี้ย กลับไปตั้งหลักก่อนนะ เหลืออีกรอบเดียว นะครับ เหลืออีกรอบเดียว โอเคมาหน่อย นะพอจะแค่เห็ดพิษมาแล้ว มูลดุริยางก็ได้มึงมาหน่อยเหอะไอ้เหี้ยทำไมตัวที่ผมอยากได้มันไม่เคยออกวะไอ้เมื่อกี้ผมอยากได้ไอ้สแตนลีย์อนุบาลก็ดันไปได้อีกตัวหนึ่งอีก โอ้โหเอาต้ามาเลยไอ้สัตว์แล้วอะไรของคุณ ตัวอะไรโอ้โหมึงมาอีกแล้วอ่ะเพื่อนกูจะอัพมึงแม็กแล้วเนี่ย โอ้โหอีกแหละกูจะอัพกูจะอัพมึงเป็นอัลต้าได้แล้วนะเพื่อน โอ้โหเจม โอ้โหตัวนี้คือมันก็เป็นตัวที่ดีนะ อือหือ เพิ่มอัตราการใช้ทักษะเพิ่มอัตราความแม่นยำนะฮะ ก็เป็นตัวที่ดีนะครับ บัฟ เอาไว้แบบใช้กับพวกทางคีอะไรพวกเนี้ย อ่ารอบนี้ก็ไม่เกลือนะครับได้ตัวใหม่มาสองตัวไม่ใช่ตัวใหม่สิเออเป็นตัวใหม่ที่มีที่เพิ่งจะมาในดีผมก็คือจะเป็นในส่วนของตัว เอ่อเห็ดพิษนะครับไอดีเก่าผมก็ไม่มีนะไม่เคยสุ่มได้ด้วยนะฮะ เป็นตัวนี้นะ นี่นะครับทะลุอมตะด้วยนะทำให้ศัตรูติดสตันนะครับ เจ๋งอยู่นะ แล้วก็คือผมขาดตัวเจาะข้างหลังไงตัวเนี้ยมันใช้งานได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสกัดกั้น unit บินแต่ว่าคือผมมีมูลผีจีนแล้วรู้สึกว่าแค่มูลผีจีนก็พอแล้วอะนะครับ ก็มีแค่นี้นะที่สุ่มได้ถือว่าไม่เกลือนะวันนี้นะครับแต่ว่ามันก็ได้ตัวที่ผมไม่ไม่ต้องการอะ คือมันไม่เกลือนะแต่ไม่ได้ตัวที่ผมต้องการนะครับ งั้นก็วันนี้ผมอัดได้แค่แป๊บเดียวนะเพราะว่าผม อัดเสร็จต้องไปกินข้าวต่อนะครับต้องขออภัยด้วยคือปกติผมจะตี พี วี พี ด้วยไงแต่ว่าอันนี้ไม่ได้มาตีนะครับสุ่มกาชาแล้วก็ไปเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับ see you again เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ